อ่ะกูกลับมาอีกแล้วที่เดิมอืมทางกลับบ้านประจำกูเลยวันนี้กูจะเจออะไรอีกล่ะอืมกูว่ากูต้องเจออะไรที่มันน่ากลัวแน่ๆเลยคราวนี้แต่กูชินแล้วแหละกูเจอประจำ <laughs> ฮ่ามึงโผล่มาเลยมึงจะโผล่มาแบบไหนก็ได้โผล่หน้าโผล่หลังโผล่มาแบบผีคอนเจอริงก็ได้กูไม่กลัวละเออมาเลยมาพูดยังไม่ทันขาดคำมึงก็โผล่มาซะแล้วเฮ้อตัวใหญ่ดีก็นะแกเนี่ยหน้าตาเหมือนงูเลยว่าแต่แกชื่ออะไรฮึบักหำ ใช่อ่ะแกชื่อพญานาคจริงๆเหรอใช่เหรอวะ นี่คือพญานาคเหรอ มันใช่อ่ะ พญานาคที่กูรู้จักไม่ใช่ตัวอย่างนี้นะอ่ะมาดูกันไอ้พญานาคดูซิว่าแกทำอะไรได้ อ๋อแกพ่นไฟได้ด้วยเหรอเจ๋งดีว่ะ สุดยอดจริงๆเลยดูซิแกทำอะไรได้อีกไอ้งูน้อยอ๋อ อืมแกจิ้มได้ด้วยเว้ยเฮ้ย แต่ไม่เป็นไรฉันชินกับความเจ็บปวดมาทีไรกูตายทุกที สวัสดีครับวันนี้ช่วยในโปรครับก็กลับมาเกมแท็บสกิปเตอร์ตัวเราเกม เนี่ยในวันนี้นี่เราได้มาทำการเล่นตัวละคร บ่มีหยังมาพังทลายความหักของสองเราดี นั่นแหละนะครับนาคีไม่ใช่นะครับพญานาคนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่หลายคนดันดันกันมานะครับนะซึ่งน้องๆก็จะถามว่าพญานาคเตี่ยมึงดิตัวอย่างนี้ไอ้ข่อยไอ้สัตว์มึงมาให้กูตบดิเออมึงจะให้กูดันทำไมถ้ามึงสร้างตัวละครอย่างนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไอ้ข่อยขอโทษทีนะครับที่ไอ้ข่อยทำได้แค่นี้นะครับถ้าว่าในเกมมันมีจำกัดแค่เนี้ยถ้ามันมีงูแล้วสามารถแต่งตัวงูได้ก็น่าจะดีนะครับนะดูดิขนาดสีผมยังแต่งสีมันไม่ได้เลยนะครับนะที่ที่ผมแต่งได้ก็คือจะมีปีกแล้วก็ขาออกมานะครับนะขาแบบสเลนเดอร์แมนช่วยตีนะครับแล้วก็ทำให้งูตัวนี้ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองสิ่งที่ผมทำได้นะครับนะนอกนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะนี่แหละนี่แหละคือเข้าใกล้คำว่างูแล้วมีพลังที่สุดแล้วนะครับนะเอออ่ะเอาละเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูไอ้พญานาคเรียกพญานาคดีไหมวะ <laughs> กูรู้สึกผิดหวังเวลากูเรียกพญานาคว่ะนะครับมันไม่ใช่พญานาคอะเรียกว่าไอ้พญานาคกันแหละเออนั่นแหละมันมันนี่แหละเข้าใกล้พญานาคสุดแล้ว <laughs> นะครับนะเอาละไปดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดและเก่งขนาดไหนไป อ่ะเอาละครับเปิดประเดิมไปกับพี่ช้างนะครับดับแรกผูพญานาคมาแล้ว เฮ้ยพญานาคงูน้อยนะครับ อย่า โอ้พ่นไฟ แม่งทำอะไรใครไม่ได้เลยไม่พญานาคเป็นงูเล็กนะครับผมยังไม่เอาตัวใหญ่หรือว่าจะสร้างตัวใหญ่ไปเลยว่าแบบว่าให้มันโหดๆไปเลยตีให้มันโหดกว่านี้ไอ้คือแม่งไอ้พวกนี้มันแบบเออเป็นแบบพญานาคร่างงูเล็กอยู่นะครับนะเออดูดิดูดิเออพ่นวันพ่นวันโอ้โหตัวเยอะๆคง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 ชนะยากนะครับนะตอนนี้เพราะว่าเลือดช้างเนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรแล้วก็โอ้โหกว่าจะจบนะครับดูดิโอ้โหตายก่อนเลยนะครับนะพญานาคกู กูสร้างมาทำไมเนี่ยตัวแบบนี้ อ่ะเอาละคราวนี้นะครับพญานาคนะครับได้เอาสาวกของพวกมันนะครับสาวกที่โอ้โหมีพลังงูเอาละบ่มีอีหยังมาพังถึงเพลงเพลงพญานาคทำไมกูร้องเพลงนาคีวะเนี่ยนี่เอาดิเดี๋ยวโหมาแล้วโอ้โหฝูงงูเพียบ อ่าช่วยด้วยพวกเรามันเอางูมาแดกพวกเรานะ พญานาคน้อยนะครับ โอ้โหโอ้โหขายเครื่องกูแหลกเครื่องกูแหลกเครื่องกูแหลกเลยเครื่องกูแหลกเลยไม่ไม่สาวกมันเยอะเกินไปนะครับนะโอ้ยโอ้โหเพียบไอ้สัตว์ใครจะชนะมึงได้วะเนี่ย เอาละต่อมาพญานาคมันต้องเจอนี่ซามูไรเผาแม่งเลยเอานี่นี่เจอเจอคณะตุ้งแค่กูนี่ยิงก็บอยไอ้พวกกูมันก็จอก ไม่เป็นไรว่ะสาวกแม่งโคตรเก่งเลยนะครับดีดีสาวกสาวกโอ้พญานาค โอ้โหพญานาคโคตรคลั่งโคตรคลั่งเฮ้ยพญานาคคลั่งสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับนะโอ้โหปีกหลุดอีกแล้วนะครับตามสเต็ป อู้แต่งูโคตรเยอะนะครับ พญานาคน้อยนะครับนะโอ้โห บ่มีอีหยังมาพังทลาย อ่ะงั้นไม่ต้องเจอกับเราทีมฟอร์เตสผมแล้วแหละถึงแม้อาจจะมาไม่ครบนะครับแต่ก็บอกเลยว่านี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังพญานาคมึงเตรียมตัวตายได้เร็วกูบอกเลยเออมึงเก่งขนาดไหนอ่ะไอตัวนี้ยังเป็นพญานาคน้อยอยู่นะครับนะยังไม่เป็นพญานาคใหญ่นะครับนะเออถ้าพญาพญานาคใหญ่เดี๋ยวผมจะเอาให้มันตัวใหญ่ๆแล้วก็ skill โหดกว่านี้นะเอออันนี้ยังเป็นงูงูน้อยที่มีเอ่อพลังเป็นลูกสมุนอยู่นะครับนะลูกสมุนเอ่อสาวกของปันนะครับนะซึ่งปล่อยงูมาได้เพียบเลยนะครับนี่นี่เดี๋ยวโอ้โหเจอ Heavy เจอ Heavy Heavy บอกกูจะฆ่าแม่งให้หมดเอาไปเผากินนะเออจะไปปิ้งย่างพญานาคแดกแม่งนะครับนะโอ้โหนะครับปิ้งย่างพญานาคมึงคิดได้ไงเนี่ยโอ้โหตอนนี้โอ้ยเอาละเว้ยโจเจอร์กูโกรธแล้วอย่าให้พี่เขาโกรธอย่าให้พี่เขาโกรธพี่เขายิงเละแน่มึงบอกเลยไม่มีตัวอะไรหยุดอยู่อะโอ้โหนะครับถ้ามันข้างเนี่ยเอาดิเอาดิโซเจอร์กูเอาดิเอาดิมึงทำให้มันโกรธดิมึงทำให้มันโกรธดิเดี๋ยวมึงได้รู้เรื่องนะครับโอ้โหยิงใส่ตัวเองตายไอ้ควายนะครับนะ ไม่แพ้อีกแล้วนะครับไม่มีตัวไหนสู้ได้เลยนะครับนะส่วนมากจะแพ้พวกสาวกมันนี่แหละนะครับ พญานาคงั้นเหรอมันมีจริงซะที่ไหนล่ะตายซะเจอฉันพลังฮักบัสเตอร์นี่แน่อะไรนี่พญานาคเหรอมึงพญานาคเหรอพญานาคเหรอพญานาคเหรอพญานาคพญานาคกูจะจับปิ้งแดกแม่งเลยนี่เนี่ยเฮ้ยนี่เนี่ยเออมาเลยปล่อยมางูปล่อยงูมาเยอะๆกูจะได้ไปจับขายแม่งเลยเออแล้วก็ปิ้งกินด้วยนี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเดี๋ยวโอ้โหงูแม่งมารุมเพียบเลยนะครับแต่ก็บอกเลยว่าพี่ฮักบัสเตอร์ครับเออใช้เทคโนโลยีของเออสตาร์กนะครับนี่นี่พังแหลกพังแหลกมาดิปล่อยมาเลยปล่อยมานี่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 อะไร มึงจะใช้เขี้ยวเออแทกกระแทกเข้าไปกับโลหะไม่ได้นะเว้ยตัวกูเป็นโลหะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนี่เออชุดเกราะเหล็กไหลมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้อเฮ้อมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกนี่นี่ยิงเข้ามาเลยเอ้ยพวกเรายิงเข้าไปเออโอ้โหคนหน้าเราตายแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับนะหัวสึกเป็นจระเข้นะครับงงไหม <laughs> หัวเป็นจระเข้นะครับพวกสาวกมันตกลงเป็นเออสาวกไหนกันแน่เนี่ยแต่เสือกมีพลังปล่อยงูนะครับหัวเป็นจระเข้นะครับนี่นี่ลุมกัดอารมณ์กัดฮะบักสเตอร์ฮะบักสเตอร์บอกโอ้ฉันแม่งเอ้ยเฮ้ยเข้าไปหาไอ้ตัวคนปล่อยไม่ได้สักทีเลยนี่โอ้โหยิงไปแล้วนะครับเดี่ยงไปหนึ่งเลยนะครับโดนไปดอกเดียวเท่านั้นเอาแต่ตอนนี้กำลังจะเข้าหาก้าวใกล้ตัวไอ้พวกนี้ตียิงไปอีกสองสามเอาดิมึงมึงกูไม่สนใจงูที่มึงปล่อยมาแล้วมึงกูจะฆ่าไอ้พวกที่มันปล่อยมาอ่ะแฮะ ปักบัสเตอร์กูยังตายเลยอะไรวะเนี่ยนะครับนะแถมยังทำให้เครื่องผมแหลกอีกต่างหาก เฮ้ยนั่นอย่างแกต้องเจอฉันปิกาจูจัดการมันฉันเลือกนายอย่าเออหากกูตายอีกแล้วไอ้สัสเอ้ยมาปิกาจูยังเหลือรอดปิกาจูจัดการมัน นี่เจอสายฟ้าเอ้าโอ้ยพญานาคกูไม่เป็นไรเลยมาโดนสายฟ้าปิกาจูปิกาจูเนี่ยเออสายฟ้าโคตรแรงเลยนะครับนี่นี่โอ้โหโดนงูสวบโดนงูสวบโดนงูสวบปิกาจูบอกเอ้ยฮะไอ้ปิกาจูโอ้โหเจ้าของกูรอย <laughs> เจ้าของกูรอยไอ้สัตว์เอ้ยนะครับ นี่โอ้โหโดนสายฟ้าทีแม่งงูกระจายนะครับเดี๋ยว พญานาคมันอึดอยู่นะเนี่ยมันโดนสายฟ้าปิกาจูยังไม่เป็นไรเลยนะครับนี่นี่นี่โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิโอ้โหโดนโดนโอ้โหกระจายเจอมึงต้องเจอปิกาจูกูนี่โดนไปดิอะไรมึงอะไรมารวมกันเยอะๆตรงนี้แหละกูจะฟ้าผ่าแม่งเลยอ้าวตาย ปิกาจูโดนสวบตายนะครับนะ เอาละมันต้องเจอกับครอบครัว Ghostbuster Animal Kingdom เบนคิเวีย Ghostbuster โดนโดนนะครับนะเออมีแต่จับ monster จับผีนะครับอันนี้แม่งจับโอ้โหพญานาคนะครับนะ Ghostbuster บริษัทกำจัดผีเออกำจัดพญานาคก็ไม่ได้นะครับนะกระจอกจริงๆเลยอะไรวะ อ่ะงั้นมันต้องเจอกับรถถังแล้วแหละรถถังเหยียบมันพวกเยอะได้เลย heavy ขึ้นอยู่ด้านหลังนะครับเนาะแทบไม่เห็นตัวศัตรูนะครับนะรถถังแม่งใหญ่เกินโอ้มาเลยเลือดสองหมื่นเป็นไงวะลดบ้างไหมเนี่ยเลือดนะครับนะ ไม่ลดนะไม่ลดว่ะเอ้ยอันนี้เลือดงูนะครับนะต้องดูเลือดอันนี้ เลือดเลือดกูจะดูเลือดรถถังโอ้ดูเลือดรถถังไม่ได้ว่ะ มันไม่ติ๊กให้ผมอะเดี๋ยวเป็นไงอันนี้เลือดอะไรเลือดใครนะครับรถถังเฮ้ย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 ไม่ ฝูงงูตามเพียบเลยนะครับ เฮ้อสัตว์เลี้ยงของเทพงั้นเหรอพญานาคเฮ้อของฝั่งประเทศไทยฉันจัดการให้ไม่ต้องห่วงนี่ต้องเจอนี่โอ้โหเทพกรีกบ้างนี่โดนสายฟ้าเป็นไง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 ล่ะนี่นี่อ่ะฮะ เทพกรีกยังตายเจอลูกสมุนของพญานาค เอาละมาเจอสามตัวนะครับนะทีเร็กก็ซีร่าคองเอาละมาดูซิว่าพญานาคจะสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหพญานาคมันสู้ไม่ได้หรอกนะครับนะสมุนต่างหากต้องบอกว่าสมุนสู้ได้หรือเปล่านะครับนะเพราะว่าสมุนมันป่วนสุดๆแต่ผมคิดว่าสมุนน่าจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่าไอ ไอ ไอกอริลล่าเนี่ยไอหรือว่าไอพวกเอ่อกอซิลล่าอะไรอย่างงี้นะครับมันตีแรงมากเลยนะนี่นี่เข้าใกล้ตัวแล้วมึงเตรียมตัวตายได้เลยนะครับนะกอซิลล่าโอ้โหพ่นน้ำแข็งพ่นน้ำแข็งเอาสิดิโอ้โหของแม่งเรียกลูกน้องมาได้ด้วยไงประเด็นนะครับเอาไปสู้กับนูส่งเวลาได้นะครับนะตอนนี้ มันกำลังไปตีไอ้พวกที่มันปล่อยงูอยู่นะครับนะโอ้โหเอาแล้ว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 พวกเราไปแล้ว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 นี่แน่นี่แน่ปล่อยงูเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บเตี๋ยมึงดิกูไม่เจ็บหรอกงูก็โง่ของแกตัวเล็กเท่ากับไอ้จ้อนแมวเฮ้ยเฮ้ยมานี่เนี่ยโอ้โหมันกำลังไปจัดไอ้ตัวคนปล่อยนะครับกอซิล่าดูดิดูกอซิล่าดินะครับนะส่วนโอ้โหลูกน้องมันก็ถ่วงเวลาให้ลูกพี่นะครับให้ลูกพี่ไปอันนี้สู้กับงูนะครับนะเออให้ลูกพี่ไปสู้กับเจ้าของงูดูดิเสร็จไปอีกแล้วนะครับนะเออโอ้โหถ้าอยู่ยิ่งนานไปเนี่ยเครื่องลิ่งแหลกไปเรื่อยๆนะครับนะดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหมัวนิ่มมากนะครับนะเอาเป็นว่าอ่าอะไรดี เสมอแล้วกันอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว ต่อมาต้องมาเจอกับแฟดนะครับซึ่งแฟดก็บอกว่าฉันจะจัดการให้หมดเลยฉันจะใช้ความเร็วของฉันความเร็วแสง โอ้โหนี่คือการหยุดแบบ slow motion นะครับไปทีแม่งไปหวันกันทั้งตำบลโอ้โหพวกเราแต่ครับมันเร็วมากเลยเอาพญานาคกูตายแล้วนะครับตอนนี้โอมาพญานาคเล็กโอ้โหแฟดกูตกเร็วเกินนะครับ อ่ะงั้นมึงเจอก็สปีดกูไปเลยมาก็สปีดจัดการมันมาแยกสองตัว เรียบร้อย ซี่ไงแกอ่างั้นมึงต้องเจอกับแก๊งนกพิราบกูนะครับโอ้โหตัวละครไทยเหมือนกันนะคุดกับพญานาคเจอกันนะครับเป็นไงโอ้โหคุดสามนะครับกับโอ้โหสาวกพญานาค เฮ้ย โอ้โหงูแม่งโอ้โหดูดิ <laughs> ยืดหยุ่นมากเลยนะครับแม่งโดนต่อยทีแล้วตัวแม่งยืดหยุ่นยาวเหยียดนะครับนะ อ่ะเอาละครับต่อมาลองเจอดาร์คแฟตดูนะครับดูดิโคตรเท่นะครับตัวละครที่ผมภาคภูมิใจมากนะครับงานสร้างนะครับดูดิดูดิ ใครเขาจะสู้มึงได้นะครับนะโอ้มึงเร็วแถมยังตีแรงชิบหายเลย งั้นไม่เป็นไรเจอกับพี่โตแล้วกันเออสีมาเสมาตันตาอิโนกันนากันตาเออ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 บูบอกเลยนี่พี่โตไม่เคยทำให้ผิดหวังพี่โตไม่เคยทำให้ผิดหวังเออพี่โตบอกกูไม่มีทางตายหรอกเลือดกูเยอะชิบหายกูเหมือนก๊อตนะครับก๊อตโตนะครับนี่โอ้โหเอาดิ <laughs> นี่โอ้โหกูมีพลังหลายสเต็ปเหลือเกินนะครับนะพี่โตกูโอ้ยโดนจิ้มนะครับงูโดนจิ้มนะครับนะโอ้โห พลังพี่โตกูเยอะนี่อาซีมาเสมาต้นตับนี่ไม่งั้นกูจะเป็นได้ไงหรอพี่โตเนี่ยเออไม่งั้นไม่มีใครเรียกกูหรอกไม่มีใครนับถือหรอกถ้ากูไม่มีพลังอะไรขนาดนี้โหงูแม่งรอยดูดิ โอ้โหอ่ะอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิสาวกเหรอเฮ้อหัวหน้าแกตายแล้วทำไมลูกน้องมันยังอยู่นะนะครับงงมากเลยครับหัวหน้าแม่งกากกว่าลูกน้องอีกนะครับนะโอ้โหนะครับมามาดิมาดิมาดิมึงเจอมึงเจอพลังของพี่โตกูมีเยอะดิดิกันได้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 หมดกันได้หมดมึงปัดมากูปัดหมดเอาสิถึงแม้ไอเอ่อไอลูกศิษย์กูน่ะมันอยู่ไหนละมานะครับนะไอ้ข่อยอ่ะไอ้ข่อยที่มันแปลงร่างเป็นแพมเพิร์สอ่ะอยู่ไหนล่ะเป็นพี่โตเวอร์ชั่นก๊อปปี้นะตะแก ไปแล้วนะครับตายแล้วครับตายก่อนนะครับเพราะลูกน้องมันทำอะไรไม่เป็นนะครับไอ้ข่อยเป็นคนขี้เมาเฉยๆที่แต่งตัวพี่โตนะฮะ เออชนะละ ฮึเอาละเจอฉันคนเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้วเฮ้ยบุเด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 อ่ะ อ่ะนี่โอ้โหโชว์มากูทำให้มึงตกใจเฉยใช่ไหมล่ะเฮ้ยไอ้ข่อยใจหายแวบเลยตะเกียเห็นกูตก เอาละตอนนี้เอาจริงแล้วฉันจะเข้าไปหาพวกแกแล้วนะนี่โดดไปโดดมากูว่ามึงไม่มีทางที่จะไปสู้ต่อยเขาได้หรอกกูพูดจริงๆนะถ้ามึงโดดอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะผมโคตรเกลียดมันเลยนะครับนะยิ่งสร้างยิ่งเกลียดนี่นี่ดูมันดูมันดูมันมันจะสู้อะไรเขาได้อุ้ย งูแข็งนะครับโดนโดนสเต็ปโดนสเต็ปโอ้โหหยุดเวลานะครับดูดิอ้าวโอ้โหแบ็กติวเอาเนี่ยอ่ามากองกันเยอะๆตรงนี้แหละกูจะได้ฆ่าง่ายๆมาเลยนี่นี่นี่คอยดูคอยดูจังหวะนี้คอยดูจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหฝูงงูโคตรเยอะเอาละมาพร้อมยังซาสึกะเคนโชไม่รู้พลังของท่าของตัวอะไรนะครับนะตะกี้พูดไปเรื่อยนะครับนะมันได้ยินแบบคุดๆนี่โดนกูบอกแล้วกูจะมัดรวมกันแล้วก็ บุดาโอ้โหโคตรโหดนะครับนี่พลังของฉันน่ะมันสแตนสุดยอดที่สุดแล้วย่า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 เออทั้งมาเร็วทั้งแข็งแกร่งทั้งว่องไวทั้งหยุดเวลาได้ด้วยซ้ำนี่มาดิเออเออเอาเอาตัวกูติดตัวกูติดตัวกูติดเออเออไม่เอ้ยเออผ่านนิดหน่อยเออยังติดอยู่ยังติดอยู่เอออ่ะเอออ่ะเอออ่ะ แดกแม่งเลยสัตว์แม่งไอ้เพื่อนเพื่อนมาลุมแดกมันเร็วอาหารนี่มันติดบั๊กนะครับ เอาละต่อมาเจอกับโง่คุณผมหน่อยอาดูเกโดตือเดโดทำไมคุณชอบร้องเพลงวันพีชทุกครั้งเลยวะเนี่ยเออปะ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 พวกเราคือสาวกสาวกกูไม่สนหรอกเว้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหงูรากดูครับนะเวลางูมันโดนต่อยแบบเร็วๆนะครับตัวมันจะแบบ ยืดหดไม่ทันอ่ะแล้วตัวมันจะยาวนะครับนะ <laughs> ดูดิยาวเป็นงูงูยาวเลยนะครับเออ อ่ะเอาละครับต่อมาถึงเวลาได้อะไรแผงๆแล้วแหละนะครับนะเออมาดินี่โยนไปครับนักวิทยาศาสตร์นะครับผมอยากเห็นว่าตัวมันใหญ่ขึ้นจะเป็นยังไงวะปัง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 โดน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 ต้องโดนบ้างเดี๋ยวโอ้โหตัวมันผอมเฮ้ยดีไงโดนแล้วนะครับกว่าจะโดนนี่อ่ะอ่ะอ่ะช่วยด้วย เออ พญานาคหัวโตไม่นะไม่โอ้โหนะครับหางแม่งยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับหัวแม่งตกลงไปครึ่งตัวแล้ว เอาละต่อมามันต้องมาเจอกับตัวอะไรตะกี้เจอคันนี้แล้วก็ต้องเจอนักฟิสิกส์นะครับนี่กูจะขยายให้มึงตัวเล็กไปเลยนะครับนะย่อให้มึงเล็กไปเลยนะครับตะกี้นะครับจากตัวมันก็โอ้โหรีบเล็กอยู่แล้วนะครับดูตัวงูดินะครับดูตัวพญานาคตัวเล็กตัวนี้ดินะครับมันเล็กอยู่แล้วนะครับจะให้มันเล็กไปอีกอะนะครับนะนี่ใช่กูจะให้มันเล็กไปอีกนี่นี่เอาซิเป็นไงโอ้โหโอ้โหผมว่ามันจะเป็นแบบว่าขีดเส้นตรงแน่แนวเลยว่ะนะครับถ้าดูดิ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  ไม่มีหัวพญานาคก็ไม่มีหัวนะครับเป็นเหมือนค้างคาวบินอยู่นะครับนะคราวนี้ดูดิดู เฮ้ยโดนเผาตายนะครับแต่ตัวพญานาคแม่งหดไปเลยนะครับหดเป็นโอ้โหหดเป็นเส้นกระดาษเลยนะครับดูดิโอ้โหครับแม่งยังก็โอ้โหยังก็เล่นว่าวนะครับนะ เออยังกระชักว่าวอยู่นะครับนะไม่ได้ชักว่าวนั้นนะชักว่าวอันเนี้ยดูดิเหมือนไอ้นี่มันแบบอู้เราเล่นว่าวโอ้โหจุรามันช่างลมแรงดีจริงๆเลยนะครับนะโอ้โหแล้วมันก็หอบเพื่อนขึ้นขึ้นไปนะครับไอ้ว่าวตัวนี้นะครับหอบเพื่อนไอ้พวกนักฟิสิกส์ขึ้นไปด้วยเป็นว่าวนรกนะครับนะ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะครับจบกันไปที่ไอ้เปิร์ตีพ่อตีแม่นะครับเออเอายาให้ฉันดูดเอายาให้ฉันดูดนี่แน่ไอ้พญานาคเออก็จะเก่งสักแค่ไหนเชียวตัวละครไทยเหมือนกันนี่นาเราหมัดเดียวนะครับพญานาคกูเออตายนะครับเสียงตายแบบไมค์ครับเลยทีเดียวนะฮะเออนะครับตายแล้ว อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องจบกันไปนะครับกับคอนเทนต์พญานาคของเรานะครับนะที่หลายคนดันนักดันหนาให้ผมสร้างแต่ผมก็ไม่รู้จะสร้างเหมือนกันยังไงนะฮะเออที่ผมสร้างให้เหมือนที่สุดในความเป็นจริงก็คือ เป็นงูนะครับนะนี่แหละที่เข้าใกล้สุดแล้วนะครับนะ <laughs> นอกนั้นไม่มีอะไรเข้าใกล้ตัวพญานาคเลยนะครับเพราะว่ามันแต่งชุดแต่งเสื้อแต่ง skill อะไรไม่ค่อยได้นะครับกับตัวนี้แล้วก็ใส่อาวุธให้มันไม่ได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แต่งได้ที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับนะนี่คือพญานาคของ เออที่ใครๆหลายๆคนไม่ได้รอคอยนะครับแต่ก็ดันให้ผมทำนะครับผมก็นี่แหละนะครับนะจนมุมแหละนะครับไม่รู้จะสร้างมันยังไงนะครับก็ออกมาเป็นพญานาคสุดเหียกแบบค่อยๆนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะโอเครอดูคอนเทนต์ต่อไปนะครับนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ